คุณแม่ลูก4ค่ะ59 บาททุกคนน้ำพริกกางกุ้งนะคะ อันนี้ให้หนุ่มลูกไปปัง <laughs> นี่ทุกคน กดสั่งซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ และการติดตามนะคะ ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ59 บาทถ้าไม่โปรโมชั่น79 บาททุกคน3กระปุก150 บาทค่ะ ส่งฟรีนะคะ สร้างปุกหลอดไปเลยทุกคนคุ้มไม่คุ้มคิดดูนะคะ50 บาทตกกระปุกละ50 บาททุกคน ทุกคนขอบคุณมากนะคะสำหรับหัวใจ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ให้กับแม่ค้าตัวน้อยๆ สาวใต้สาวใต้ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวคำนี้ก็ร้อย เดี๋ยวแม่ลูกเดินนัดเลี้ยงกินต้องแบบก้อนเร็วๆเดี๋ยวลงมาเดี๋ยว ไม่กินเลยไปน้องเนาะ ให้นมลูกไปบ้าง เดี๋ยวเตือนแล้วละเมอ